สวัสดีครับ มาเจอกับผมครับกับ KON GRITTHIYAWARN เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่น อาร์ โอ วี นะครับผมจะเป็นยังไงชมกันเลย อ่านะครับ วันนี้จะผมเล่น อาร์ โอ วี นะครับ อ่า มา โอเค ตัวไหนเก่งๆวะ เล่นตัวเดิมเนี่ยเขาชอบ ชอบตัวนี้ตัวนี้สนุก นี่เขาเล่นตัวนี้ ชนะอีกแล้ว ก่อนหกหกหกก่อน
Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in five seconds. Prepare to engage.
Oh man, that's the stuff!
First blood!
มาเป็นไงล่ะได้แล้วหนึ่งคิว
Double kill! You have defeated an enemy!
Always one step ahead.
โอ้โห รถโคตรเลย ป้อมแตกนี่ บอกรถรถหัวมันป้อม
Executed!
ไปก่อนไปก่อนนี่ก่อนมันยิงกูแล้วโอ้โหโคตรห่วงเลยเนี่ย
Pick your battles wisely.
Executed!
Dragon and Slayer have appeared.
Don't worry, I've got my way.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โห โหมันโหดเหรอโหดเหรอเอาเลย โหดเหรอโหดเหรอ เอาเอาตีมันนี่มันโหดนานแหละ ว่าแล้ว
You have defeated an enemy.
เฮ้ย
An ally has been defeated.
ตายมึงตายเนี่ย เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
ไปตีป้อมแตกเลยจบจบไป
Executed.
เฮ้ยเรียบร้อยป้อมแตก
Always one step ahead.
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยนี่ก่อนนี่ก่อน ตายจะตาย
Ultimate.
ตายตาย
Oh man, that's the stuff!
An enemy has been defeated. Double kill.
เฮ้ย ตายมึงตายเนี่ย
An enemy has been defeated.
Always one step ahead.
An enemy has been defeated.
Oh man, that's the stuff!
ไปไปมาช่วยแล้ว
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้ตายว่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรวะยิงเพลินยิงเพลิน กี่ที ยิงเพลินยิงเพลินเพลินไปหน่อย
Mi na ona paparan iva banen. Always one step ahead.
นี่ป้อมแตกเลย แตกแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ไปไปดิมาช่วยกันช่วยกัน มึงมาช่วยกันเลยเฮียดูอยู่
Oh man, that's the stuff!
Your tower has been destroyed.
โอ้มึงเล่นงี้เลยวะ
You have defeated an enemy.
เรียบร้อย ฆ่าเลย
Enemy ultimate.
แค่อันนี้ แหละ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ตายตายตาย ตายเรียบร้อย
Ultimate.
ห้าคิว คิดดู
Your tower has been destroyed.
ทีป้อมแตกไปเรื่อยๆโอ้อันตรายอันตรายอันตรายตายกว่า
Didn't see that coming.
ไหน
An enemy has been defeated. Double kill. Your team has destroyed a tower. Shut down.
Mi na ona paparan iva banen.
จะแตกหมดแล้วป้อมมัน ป้อมมันจะแตกแล้วเฮ้ยหากูมาคนเดียวเลย
You have defeated an enemy.
ฆ่าได้ก่อนเว้ย มาดิมาดิ มามา เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
เจ็ด คิวเป็นยังไงไม่ธรรมดา
An ally has been defeated.
Always one step ahead.
เราชนะแล้วตีป้อมแตกกันเนี่ยไอ้ตัวนี้ที่มันฆ่ากูเรียบร้อยมันฆ่ากูฆ่าคืนกรรมใดตอบสนองกรรมนั้นต้องตอบสนอง
Ultimate! Ultimate!
ไอ้สัตว์
Your team has destroyed a tower.
โอ้คิวเก้าตัวคิดดูโหดอะไร
Double kill!
MVP อ่ะเฮ้ยไปเนี่ยไปอ่ะไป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 
An enemy has been defeated.
แตก
Oh man, that's the stuff!
อ๋อยังตี
Your tower has been destroyed.
เบิร์ด
Your team has destroyed a tower.
โอ้จะตายจะตายจะตาย
Onslaught.
Don't worry, I've got my way.
An enemy has been defeated.
Tina,
ตาย
where?
Bloodbath.
เฮ้ยเฮ้ยตายตายตายอู้
Shut down.
เชี่ ยขึ้นสายครับจะชนะแล้วเดี๋ยวตีนิดเดียวแตกก็
Mi nahoda paparan iva bane.
โอ้แน่จริงนะนี่เหรอโหโหโห เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
กล้ามาบุกบ้านกูขนาดนี้เลยบอก
Your tower has been destroyed.
ตายอ่ะโหดจะบอกให้ถ้าเขาเล่นตัวแวนชื่อแวนใช่ไหมตัวนี้ถ้าเขาเล่นตัวแวนโหด
Always one step ahead.
ตีไปเลย ป้อมอ่ะเดี๋ยวไปตีป้อมก่อนไปคนเดียวแม่งเลยแหละไม่มีใครกูคนเดียวเลยไปกับบอท ให้บอท
Your tower has been destroyed. Ultimate.
Don't worry, I've got my way.
Double kill.
ไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสู้เหรอ มาดิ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 
You have defeated an enemy.
สิบสองคิวโอ้โหไม่ธรรมดาไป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 ป้อมแตกแล้วเนี่ยป้อมแตกเนี่ยเอาให้นี่เข้าก่อนโอ้มันลดมันเพิ่มขึ้นเองได้ตายตายตายกูตายเนี่ยโอ้ทำไมกูประมาทอย่างนี้วะ
Ultimate.
Didn't see.
Executed.
ลืมไปว่ามันมีป้อมเชี่ยเอ้ยไปไปไปตีมาแตกเลยตีมาแตกเลยไปเบื่อแล้วเนี่ยตีให้แตกเลย
Bloodbath.
The hunt
มามึงเจอกูซะหน่อยเจอกูเจอกู
begins.
E W Q E ใช่ไหมโอเคมารูเดียวเลยแหละโอ้ยเชี่ยเอ้ยไม่โหดเกิน
You have been defeated.
เชี่ยเอ้ยจะชนะอยู่แล้วเชียวอย่ามาแพ้นะเฮ้ยไปไปตีมันแตกไปเลยมันก็ไปช่องนู้น ก็ได้ดิ
An enemy has been defeated.
นี่ไปช่องนี้นี่จบเลย
Your team has destroyed a tower. Dominating.
จะจบอยู่แล้วเชียวไม่จบสักทีโอ้ย
Bloodbath.
ไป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 บุกเลยบุกเลยเออนั่นแหละไปเลย
Mi naho nakaparan Ivapanen.
ไปเลยกูตามไป กูตามไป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 ไปไปไปกูตามไป
Legendary!
One shot, one kill.
ช่วย กูตามไปกูตามไปยิงแม่งเลย
Your team has destroyed a tower.
มาดิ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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอืมตายรอบหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยหงุดหงิดแล้วเนี่ยหัวร้อนแล้วกูไม่น่าตายนะไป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 เอาให้มันจบตีแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วป้อมแตกหมดแล้วเอาตีมาเลยเอาเลยเอาเลยเลย
You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
มันจะตายแล้วเฮ้ยเพื่อนกูจะตาย
An ally has been defeated.
นู่นไปแล้วตีป้อมแตกหมดแล้วตอนนี้
Legendary!
เรียบร้อยแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยชนะแล้วเย้
The hunt
เรียบร้อย
begins.
ชนะชนะ victory โอ้ยเกือบได้
Victory!
MVP สิบสองสิบกูตายเยอะไปหน่อยเฮียเป็นยังไงกันบ้างครับพี่น้องๆครับ อาร์ วี เล่นจบไปแล้วครับก็ชนะ Victory เหมือนเดิมนะครับ ฝากเพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ